สวัสดีครับผม พบกับเอี่ยวโพแดงอีกตามเคยครับผม นะครับ กินข้าวปุ้นครับ น้ำยากะทิไก่ครับผม แซ่บๆ นำกันครับ บ่ต้องมากมายครับ ลุยครับ ขออนุญาตใส่มือคือเก่าครับ แซ่บ ใส่ทั้งเนื้อไก่ เครื่องในไก่ มื้อนี้บ่เน้นผักเด้อครับ เน้นแต่ต่อนอย่างเดียว นัวมากครับ แซ่บมาก ไม่เน้นผักนะครับ เน้นแต่ต่อน แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ครับผม ก็แซ่บอีกตามเคยครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอี่ยวโพแดงให้เด้อครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ